สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะกับช่อง Keetar Studio นะคะมื้อนี้นะคะกลับมาใน ภาษาอีสานนะคะเป็นภาษาถิ่นกำเนิดบ้านเจ้าของเองเนาะค่ะเนาะกะก่อนอื่นนะคะคือคือคลิปก่อนๆนะตาเคยเว้าภาษาไทยนะคะแล้วก็เว้าภาษาอีสานแล้วนะคะหลายๆคนก็ทักมาว่าเป็นหยังคือบ่เว้าภาษาไทยเนาะค่ะเนาะก็เพราะว่าให้คนที่เป็นภาคอยู่ภาคกลางให้คนที่ฟังภาษาอีสานบ่ออกให้ให้ได้เข้าใจแน่นะคะก็เลยได้เว้าภาษาไทยมาตลอดนะคะหลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยนนะคะก็คือแบบว่ามันบ่ถนัดเนาะเฮาก็อยากเว้าภาษาบ้านเจ้าของเพื่อที่จะให้พี่น้องนะคะที่อยู่ทางอีสานพี่น้องที่อยู่บ้านเฮาได้เข้าใจเวลาฟังเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้นะคะก็ตามหัวข้อเลยนะคะตาก็จะมาเว้านะคะอาการที่เจ้าของเนี่ยติดโควิดเนาะค่ะเนาะติดโควิดแล้วอาการมันเป็นจังไดนะคะแล้วก็มีวิธีการดูแลจังไดรักษาตัวจังไดนะคะก็คือก่อนอื่นนะคะตานี่อยู่ประเทศอิตาลีเนาะติดติดติดโควิดนะคะผลเป็นบวกเนี่ยอยู่อิตาลีนะคะแล้วก็บ่ได้อยู่ในโรมด้วยค่ะก็คือหลังจากที่ตาเนี่ยก็คือก่อนที่จะติดเนี่ยคือตาเนี่ยได้ข้ามเกาะมาเนาะค่ะเนาะข้ามเกาะจาก จากโรมนะตาอาศัยอยู่โรมเนาะอ่าเป็นตัวเมืองใหญ่เนาะค่ะโรมแล้วข้ามมาเกาะนะคะเป็นเกาะซาร์ดิเนียเนาะค่ะเนาะซึ่งจะเป็นเกาะ ใหญ่เลยล่ะนะคะ ที่ที่ที่เป็นของประเทศอิตาลีเนาะค่ะเนาะพอข้ามเกาะมาแล้วได้ประมาณ สองสาม มื้อเนาะค่ะเนาะก็เลยแบบ ท้าวความไปอีกเนาะค่ะก็คือแฟนนะคะที่ที่ที่มาข้ามเกาะมากันนี่ก็คือมีอาการนะคะมีอาการก็คือมีอาการเป็นไข้ก่อนนะคะเป็นไข้ แล้วหลังจากนั้นก็เลยพากันไป ไปตรวจนะคะก็คือไปทั้งสองคนเนาะค่ะเนาะก็ไปตรวจทั้งสองคนก็บ่คิดว่าเจ้าของจะติดดอกค่ะก็คือเพราะว่าตาน่ะบ่มีอาการอิหยังเลยเนาะค่ะเนาะก็คือตาบ่ได้ไข้บ่มีน้ำมูกบ่มีอาการเจ็บป่วยอิหยังเลยค่ะคือคนปกติทั่วๆไปนะคะก็เลยไปตรวจ นะคะก็ไปตรวจแล้วนะคะพอไปตรวจนะคะกะ บ่มีผลเป็นลบนะคะทั้งสองคนเลยเลยค่ะเพราะว่าแฟนนี่ก็มีอาการเป็นไข้มีน้ำมูก คือมีความคิดนะคะคือแบบว่ามันยังบ่ทันได้ออกอาการบ่คือยังมันบ่ทันได้พบเชื้อจังซี่แหมค่ะก็คือพอหลังจากที่ไปตรวจมันเป็นผลลบทั้งสองคนเลยนะคะหลังจากนั้น แฟนเนี่ยที่เป็นน้ำมูกนะคะก็คือไข้อยู่มื้อนึงหลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วนะคะเนาะก็กลับมาบ้านนะคะกลับมาบ้านพักนะคะก็กลับมาแล้วก็มีอาการไข้หนาวสั่นอยู่มื้อนึงนะคะแล้วหลังจากเมื่อหลังจากนั้นก็คือแบบว่าก็กินข้าวยังได้ปกติบ่มีอาการอีหยังเลยเนาะค่ะเนาะก็คือ ก็บ่ได้มีอีหยังเกิดขึ้นแล้วพอหลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะก็คือ ตาก็มีอาการได้บัดนี้ตาก็มีอาการนะคะคือคือตอนนี้ตอนตอนที่ที่เว้านี่ก็คือยังบ่ทันได้มีผลเป็นบวกได้ค่ะก็คืออาการยังเป็นลบเพราะว่าพากันไปตรวจมาแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้หลังจากนั้นประมาณมื้อสองมื้อที่ไปตรวจเนาะค่ะเนาะตานี่ก็มีอาการเริ่มแบบ ว่าระคายคอนะคะเป็นเป็นคือจังเฮาอันอันหวัดลงคอนี่แหมค่ะอาการเป็นแบบเดียวกันเลยคือจังเฮากินน้ำตาลหลายๆแล้วเฮาเฮากินน้ำหวานแล้วเฮา กินลงมันลงคอนะไหมคะแล้วมันก็เป็นอาการแหดๆคอเนาะ พอเป็นอาการแบบระคายคอนะคะก็ประมาณมื้อนึงมีอาการแบบกลืนเวลากลืนน้ำลายจังซี่นะเฮามันก็สิเป็นอาการแบบ เอ่อระคายคอนะคะมื้อนึงพอหลังจากนั้นมื้อที่สองถัดมานะคะก็เริ่มก็เริ่มก็เริ่มแบบไอเล็กน้อยนะไอเล็กน้อย ไอเล็กน้อยพอไอเล็กน้อยปุ๊บก็เริ่มแบบว่าเมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อยนี่คือบ่ได้เมื่อยหลายเด้อค่ะเป็นเมื่อยเมื่อยคือจังเขาเป็นไข้หวัดธรรมดานี่ล่ะก็น้ำมูกบ่มีนะคะหลังจากนั้นก็เลยพากันไปตรวจอีกนะคะหลังจากมือที่ไปตรวจแล้วนะคะประมาณ สี่ถึงห้า มื้อนะคะก็เลยไปตรวจอีกคือตอนที่ไปตรวจรอบที่สองนี่คือแฟนนี่บ่บ่เป็นไข้นี่คือเซาแล้วนะคะแฟนนี่ก็คือบ่ไอบ่แหดคอบ่หยังก็คือ มีเพียงแค่ว่าน้ำมูกมีน้ำมูกแล้วก็มีไข้เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นนะคะไปตรวจพอไปตรวจปุ๊บนะคะผลปรากฏว่าผลเป็นบวกทั้งสองคนนะคะก็คือ ติดโควิดนะคะว่าไงว่าติดโควิดหลังจากนั้นก็คือหมอก็บอกว่าอ่าคุณติดโควิดเด้อนะคะคุณติดโควิดเด้อแล้วให้ กักตัวอยู่บ้านนะคะซึ่งนโยบายของของอิตาลีเนาะคนเขาก็ติดหลายนะคะก็คือบ่แม่นว่าแค่เฮาสินะคะเพราะเพราะติดอยู่เกาะเนาะค่ะเนาะก็คือแบบว่าเขาเขาบอกว่าให้กักตัวอยู่บ้านประมาณ เจ็ดถึงสิบ มื้อนะคะ เจ็ดถึงสิบ มื้อ แล้วก็ตรวจเบิ่งอาการแล้วก็ ว่าคุณสิมีอาการจั่งใดนะคะ คือคือคือ ข้อแตกต่างนะคะระหว่างที่อิตาลีหรืออยู่ต่างประเทศเนาะกับฮู้ว่าประเทศอื่นเป็นจั่งใดเนาะแต่ก็ เพิ่งฮู้นี่ล่ะเพราะว่าก็หากติดเนาะแล้วบัดนี้ก็ ติดติด ติดต่อนะคะก็เลยโทรไปติดต่อหมอนะคะหมอประจำตัวนะคะแฟนก็เลยโทรไปติดต่อหมอประจำตัวว่าฉันติดโควิดเด้อสิต้องเฮ็ดจั่งใดจังซี่นะคะคือคืออิตาลีต้องบอกไปก่อนว่าอิตาลีเนี่ยเขาสิมีหมอประจำตัวเนาะคะเนาะมีหมอประจำตัวประจำครอบครัว แต่ละครอบครัวแต่ละคนว่าเขา มันสิมีใบไว้ไงว่าเป็นบัตรคือจังเป็นบัตรรักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะคันผู้ใด เป็นอีหยังเป็นไข้เจ็บไข้ได้ป่วยจังซี่นะคะคือเขาจะต้องติดต่อหมอประจำตัวหมอประจำครอบครัวนะคะเนาะคือตานี่ก็จะมีหมอประจำตัวคือกันนะคะหลังจากนั้นก็เลยโทรไปหาหมอนะคะหมอประจำตัวว่าติดโควิดเราจะต้องเฮ็ดจังใดจังซี่นะคะ หมอก็จะถามอาการเฮาเนาะค่ะเนาะหมอก็จะถามอาการเฮาว่าเฮานี่มีอาการจังใดนะคะส่วนของแฟนนี่ก็คือตัดไปเลยว่าแฟนนี่บ่ได้มีอาการอิหยังก็คือรักษาตัวก็คือคำว่ารักษาตัวนี่ก็คือพักผ่อนกินข้าวนอนอยู่บ้านซื่อๆนะคะเพียงแค่ว่าคุณบ่ได้ออกไปข้างนอกซื่อๆนะคะบ่ได้ออกไปเพ่นพ่าน อยู่ไสจังซี่แหมค่ะก็คือแบบว่าพักอยู่บ้านส่วนตัวตาเนาะค่ะเนาะก็คือตานี่มีอาการหลายมีอาการ บ่ได้ว่าหนักดอกค่ะก็คือมีอาการหลายกว่าแฟนก็คือตาไอนะคะเพราะหลังจากที่เฮาไอปุ๊บเฮาสิเจ็บหน้าอกนะคะไอไอไอหมายถึงว่าข้อเฮานี่ก็อักเสบนะคะข้อเฮาอักเสบคือจังเฮาไอได้หลายนั่นล่ะค่ะ ไอช่วงเยือกอากาศอยู่นี่มันมันเย็นๆนะคะเนาะอากาศเย็นแล้วเฮาก็สิไอหลายขึ้นนะคะแล้วก็ หมอก็เลยสั่งยาไอ antibiotic นะคะเนาะยา antibiotic ก็คือเป็นยา ฆ่าเชื้อนะคะเป็นยาฆ่าเชื้อมักมาม่าฆ่าเชื้อที่มันอยู่ในลำคอในในหลอดลมเฮาเนี่ยนะคะเนาะก็สั่งมาให้ก็คือคำว่าสั่งนี่หมายความว่าเขาหมอนี่ยุโรปนะคะเนาะก็คือสั่งโดยการมีเขาสิมีใบสั่งมาให้นะคะเป็นใบสั่งว่า ให้คนไข้ซื้อนี่ซื้อนี่ซื้อนี่นะคะแล้วก็สั่งยาให้ผ่านผ่านผ่านเอกสารแล้วเขาก็สิส่งมาทางอีเมลนะคะพอส่งมาได้เขาก็ปริ้นออกมา คันเฮาบ่ปริ้นเฮาก็เอายาตัวเนี้ยก็จะส่งเอาไปให้ร้านไปให้ร้านขายยานะคะคือเอาไปให้ย่านร้านขายยาที่อยู่ใกล้ที่เฮาอยู่นะคะก็คือโตเฮานี่บ่สามารถที่จะไปได้ก็เลยให้ ให้คนที่ อยู่ใกล้เป็นหมู่นะคะที่เขาบ่ได้ติดโควิดเนี่ยก็คือไปเอายาให้นะคะก็คืออันนี้ก็คือพอหลังจากที่เอายาให้หมอก็สั่งมาว่าให้เฮากินยาตัวนี้นะคะประมาณห้ามื้อนะคะหลังจากที่เฮากินยาตัวนี้แล้วก็เบิ่งอาการว่าอาการเฮาเป็นจังไดนะคะก็กินติดต่อกันนะคะก็คือหลังจากนั้นอาการก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นนะคะจนจนว่าหายเป็นปกตินะคะคือตอนนี้ที่ตามาบอกอยู่ตอนนี้ก็คือ อ่าวันศุกร์ที่แล้วนะคะตาก็ไปตรวจแล้วนะคะก็คือแฟนนี่ก็ไปตรวจสองรอบกับผลเป็นลบสองรอบนะคะก็คือปกติก็สามารถออกจากบ้านได้นะคะส่วนตัวตานี่ก็คือไปตรวจพร้อมกันกับแฟนรอบสุดท้ายวันศุกร์ที่แล้วนะคะก็คือไปตรวจผลยังเป็นบวกอยู่นะคะเนาะครับหมอบอกว่าผล ผลตรวจเนี่ยยังยังมันยังมีเชื้ออยู่เล็กน้อยนะคะก็คือเดี๋ยววันศุกร์นี้ที่จะถึงนี่นะคะกะ จะไปตรวจอีกนะคะกะตาคิดว่าน่าจะเป็นลบแล้วนะเพราะว่าอากาศนี้บ่ได้มีอหย่างแล้วมาเว้าตรงนี้นะคะแต่ว่าอากาศที่ใส่หมวกตรงนี้นะคะก็คือมันหนาวนะคะเนาะมันหนาวอากาศมันเย็นประมาณสิบองศานะคะเนาะบรรยากาศคือจังมีแดดมีหยังคือจังมันบ่หนาวแต่ว่ามันหนาวนะคะเนาะมื้อนี้ก็มาเว้าอากาศให้ฟังนะคะสำหรับคนที่บ่เข้าใจว่าคันเกิดว่าติดอยู่อิตาลีนะคะหรือเพื่อนๆพี่ๆผู้ใดนะคะที่ติดเราจะต้องเฮ็ดจังใดนะคะเราจะต้องมีการ ดำเนินการจั่งใดนะคะเนาะก็สามารถสอบถามเขามาได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่บ่เข้าใจหรือตาอาจจะว่าวกไปวนมานะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกะมาเว้าอาการให้พี่น้องได้ฟังนะคะว่าอาการมันเป็นยังไงนะคะนะถ้าเกิดว่าผู้ใด โอ้ย <laughs> คันคันเกิดว่าผู้ใดนะคะบ่เข้าใจก็สอบถามเขามาได้เด้อว่าอยากฮู้อีหยังแน่อยากฮู้เกี่ยวกับประเทศอิตาลีนะคะที่ว่าคันป่วยแล้วเขาต้องเฮ็ดจังใดจังใดนะคะก็สอบถามเขามาได้เพราะว่าห้างเทียอาจจะเว้าบ่ทั่วถึงนะคะเนาะสะเอโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเนาะก็ เป็นกำลังใจทุกคนนะคะรักษาสุขภาพนะคะเนาะกะ เดี๋ยววันศุกร์นี้นะคะไปตรวจแล้วผลเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย